もうすぐ戦場に到着します。用意できた人から出撃。じゃあ作戦開始。
โอ้โห กูตายอย่างงี้ <laughs> กูตายเหี้ยซาคุวัน เล่นไงก่อน กิ้งได้ปะกิ้งไม่ได้ด้วย กูตายอย่างงี้ เฮ้ย สวัสดีครับผม Tofu Master ผม เอ่อ Battle Operation สองครับผม วันนี้กับเจ้าซาคุวันวันนะผมนะ ซุปเปอร์วันเลยทีเดียว ปุ่มก็ไม่ได้ตั้ง
中継地点
โอ้ปืนก็อุบาท
制圧したよ。
โอ้โห
まだまだ戦闘に問題ない
เออเอาดิ
ね。
เอ้ยมึงตีดิ มึงปาระเบิดทำไมเล่า
敵のモビルスーツ
<laughs> รอดนะเว้ย โอ้ ตีช้า อ้าวแล้วกูปาระเบิดทำไมก่อน
敵の制圧、結構ダメージ上がってるよ。
โอ้ช้า ช้าเพื่อนเจียด่าแต่เขาไอสัตว์กูก็เหมือนกันทำเฮียอะไรก็ไม่รู้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ฮันเน่กิ้งไปแล้วอ้าวตาย กูรอดแล้วไอ้เหี้ยหลบสิเกียวกุ๊กไอเวน ขอผมยึดแคมป์ชัยภูมิก่อน เอาสู้ได้แล้วอืม
中継地点制圧したよ。
เด้ยิงกูอย่างเดียวเลยกูขึ้นหุ่นก่อนละ
来るよ。
กูทำบุญมาเยอะไอชิบหาย โอ้โหไอ้บัดซบ ปืนกลปัญญาอ่อน
味方がやられたよ。
ปืนปืนกลปัญญาอ่อน เฮ้ย โอ้โห ทุเรศไอ้เหี้ยสุ่มตัวไหนไม่สุ่มสุ่มได้ซาคุวัน
実施されるよ。危険エリアから退避してこう。再出撃の場所と方法を選択してね。
ประเด็นคือกิ้งก็ไม่ได้ผมรู้แหละว่ามันมันมี Maneuver Armor แต่ว่า
部隊から支援砲撃が来るよ。
มันก็น่าไอ้นี่ก็ยึดแคมป์กูกูไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะกูไม่ให้อ่ะ
終了だよ。支援砲撃の
ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะมาดิ
みんなやって
บินหนีด้วยมาดิ บินโชว์ด้วย ขึ้นหุ่นหนีด้วยเอาดิโอ้โหกลางดงเลยทีเดียวกูอย่างงี้กูตายอย่างงี้กูถอยก่อน โอ้ โอ้
問題ないダメージだね。
ไม่เพื่อนกูจะมาวะเออมาแล้วเว้ย ไอ้บ้าเอ้ยต้องรอตั้งนาน ตายก่อนอย่างงี้ระเบิดโว้ย เบาชิบหายระเบิด โดนตัวเองด้วย เชี่ยเข้าตรงไหนดีวะ เฮ้ยแม่งอมตะ โอ้ เกียวโกก เออ เออ ไอ้เหี้ย กูตายเฮ้ย แม่งตีไม่โดนโว้ย ชิโคตรเสียเปรียบเลย คือโหเดินวาร์ปด้วยประเด็นเดินวาร์ปด้วย เน็ตจะหลุด โอ้โหยังจะหลุดอีก ไอ้เชี่ยโฮสมึงนี่แม่ง จะแพ้ชักปักหนีเหรอ โอ้ยเชี่ยพวกแม่งเต็มมาเลยสัตว์จะบุกปุ๊บเพื่อนมาเต็มเลยพวกมันน่ะ ไอ้ที่เบอร์สี่เข้าไปแล้วเบอร์สี่ ฮะ มาทำไมก่อนมาทำไมก่อน ดาบมึงกับดาบกูมันเท่ากัน โอ้ โอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อน เพื่อน เบอร์สี่อยู่นี่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเข้าไปช่วยหน่อยดิเกียวกุ๊กไอ้เวน เออเออ อะทำอะไรกูกูทำอะไร อ้า เวนเลยถอดแต่หุ่นไม่ได้ โอ้โหเพื่อน ไปไหนกันวะทำไมเหลือกันไอ้ที่ทำไมเหลือกันแค่สองคนน่ะ ตายได้นะแบบเนี้ย โอ้โหห้ากับสามอยู่นี่ กูตายแบบนี้ห้าสามทำอะไรอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยสองลุมหนึ่งยังฆ่าไม่ตายก่อถามจริง นั่นมึงสองลุมหนึ่งเลยนะ เนี่ยแคมป์เนี่ยช่วยกูยึดหน่อย เดี๋ยวใครวะ ทำไรอ่ะ ทำทำทำอะไรอ่ะ เมย์ไอ้เหี้ยกูขึ้นหุ่น แม่งเอ้ยพลาดจังหวะพลาดจังหวะละ โอ้ย ยิงให้มันโดนดิเพื่อนโอ้โหตาย อืมตีไม่เข้าทีเดียว เออโดนเพื่อน โอ้โหฐานระเบิด สุดมากเบอร์สี่ อยู่ไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนไอชิบหาย ทำไรอ่ะ ยี่ทัสเตอร์หมด ไปไหนอ่ะ เจอตัวหลังก็ได้วะสัตว์หลังใครวะ เออเอาดิไอหอกหักมาจากไหนวะ วายวาย โห เอ้ย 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 เออฮ่าฮ่า เย้ยสาคุวันโคตรอึดอัดเลย
危険エリアから回避していこう。
คือจะพูดยังไงเดี๋ยวไอ situation รอบนี้มันเหมือนกับ
支援砲撃が来るよ。
ศูนย์รวมหุ่นสงครามหนึ่งปี เออ
私たちの勝ち。
โอ้โหยังดีชนะมาได้แต่หืดขึ้นคอเหลือเกิน กับซาคุวันเนี่ย สุดจะล่อตีนคือผมเข้าใจแหละว่าในบรรดาหุ่นเอ่อเพื่อนผมทั้งหมดอะถ้าไม่นับตัว support นะหุ่นของผมอะคือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ น่ากินที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนึ่งคือ อาวุธ stun อะ มันไม่มีปืนกลอะตันยากระเบิดก็แทบจะตันอะไรไม่ได้สิ่งที่มันพอจะทำ อันตรายศัตรูได้ก็มีแค่ maneuver ไว้ป้องกันตัวแล้วก็ขวานที่ตีได้สามทีแค่นั้นเลยที่เหลือคือแบบหืมเจอหน้าแบบแทบจะขย่ำอะแบบไอ้เชี่ยเอ้ยกูนี่คือแหลมไม่ได้เลยนะโดนยิงยับเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ general เยอะพอสมควรเลยอย่างเอ่อจิมคอมมานอ่ะตัวหนึ่งถือบาซูก้าอีกตัวหนึ่งถือ beam rifle แล้วก็เจ้าจีไลเอ่ อ Standard Armor ไอ้ Standard Armor อ่ะปืน Gatling ของมันอ่ะที่ไหลอ่ะโคตรแรงเลยถ้าเกิดผมโดนยิงนะอืมจะเห็นได้ว่าเอ้ยตานี่ผมฟลุกชนะได้นะผมบอกไว้ก่อนว่าผมฟลุกชนะได้ เพราะบารมีเพื่อน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะครับผมนะคือจริงๆสาเหตุที่ผมบอกว่าไม่นับเบอร์สามที่เป็นตัว support อ่ะเพราะว่าตัว support ของเบอร์ของเราอ่ะเบอร์สามอ่ะเป็นตัวที่อยู่แนวหลังอยู่แล้วจะไม่ค่อยบวกแนวหน้าเว้นแต่ว่าแนวหน้าจะยืนไม่อยู่ศัตรูถึงจะมาเอา support ผมได้เพราะว่าไอ้ด่านภูเขาเนี่ยมันเป็นด่านแนวแบบว่าทางตรงยาวอืมจะมีเพียงว่าเลนซ้ายเลนขวาบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วจุดปะทะจะอยู่แค่ตรงกลางเพราะงั้นคือ support อ่ะผมบอกเลยว่ายืน chill จะเห็นได้ว่าเบอร์สามของผมอ่ะแต้มสกอร์ อันดับหนึ่งของอันดับของเกมเลยนะเพราะว่าอะไร มันเป็น support เพียงตัวเดียวอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะเออ general มันเยอะ support มาชนะ general คือมันได้เปรียบอยู่แล้วไงอืมแต่ถามว่าถ้าเทียบกันแล้วว่าสองทีมเนี่ยระหว่างทีมผมกับทีมเอ่อศัตรูเนี่ยทีม B กับทีม A เนี่ยอันไหนดูได้เปรียบกว่ากันผมบอกเลยว่าสูสีเพราะว่าฝั่งนู้นก็ได้เปรียบตรงที่ว่ามีปืนที่แบบยิง stun เลยอย่างเจ้าเอ่อ Standard Armor หรือบาซูก้าของเจ้า จิมคอมมานหรือ rocket หลังของเจ้า ไอ Assault Armor คือมันค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรแต่ว่าฝั่งผมอ่ะผมจะบอกเลยว่า มันค่อนข้างจะเสียเปรียบตรงที่ว่าอย่างอ่ะเกลกุ๊กเกลกุ๊กของเบอร์หนึ่งอ่ะ ปืนมันชาร์จ สี่จุดห้า วิใช่มันยิงแรงจริงแต่ว่ามัน stun ช้าเพราะว่ามันชาร์จนาน สี่จุดห้า วิ ทำให้มีปัญหาเรื่องของ stun พอสมควรอย่างตัวของผมเนี่ยก็คือ stun ไม่มีเป็นแต่ขวานโง่ๆมาไล่ฟาดชาวบ้าน support ก็คือ ปืนที่ stun ได้เลยจะมีแค่ปืนเดียวก็คือปืนหลักของเขาแหละส่วน missile หรือ ระเบิดอะไรเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบว่าทำ damage รองลงมาเนาะแล้วก็ stealth stealth เนี่ยตัวแบก <laughs> stealth เนี่ยตัวแบกของผมเลยนะครับผมนะอืมแล้วก็เจ้าสุดท้ายสุดท้ายไอ้ระเบิด content ตัวนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่ามีทั้งบาซูก้ามีทั้งปืนกลแล้วก็มีทั้งระเบิดที่เลี้ยว side โค้งแล้วโดนทีเดียว stun นะผมนะระเบิดของคนอื่นอ่ะจะปาไป สองสาม ลูกก็ไม่ stun นะแต่ว่าระเบิดของเจ้าไอดอมตัวเนี่ยลูกเดียว stun นะผมนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับ Gundam Battle Operation สอง กับเจ้า Zaku One นะผมนะ Standard Standard นะผมนะก็เหมือนเดิมผมจะชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม สำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
今回の戦闘報酬だよ。